เราก็ลงมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ กี่โมงก็ไม่รู้ตอนนี้มันแต่ว่ามันมืดแล้วค่ะเพื่อนๆ มันมืดแล้วค่ะ ตอนนี้ อุ้ย ดูนะ Sliding Are you okay?
แหมเตรียมอันนี้มากันใหญ่เลยนะ เป้เริ่มเทิมเลยนะ น้ำท่า นี่ค่ะ นี่เก็บไว้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้พอได้อยู่ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ <laughs> โอ้ พอดีเพื่อน เพื่อน เพื่อนร่วมงานโทรมาค่ะ โทรไปให้ทำงานบ่ายสอง ดูค่ะ เออ ก็นั่นแหละ ป้าก็ว่างั้นอะ ใจสั่นบึ๊บบึ๊บเลยนะเนี่ย วันนี้ได้ห่อน้ำห่อขนมมากินกัน ไม่ทันได้กินหรอก ลิลลี่บอกว่าสิบโมงค่อยลง บอกให้ไปรถบ่าย เอ่อ ไปรถเที่ยงเขาว่างั้นนะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า มีน้อยมีมากเราก็มี มีน้อยมีมากเราก็มีนะคะนี่สวยงามมากค่ะ ก็ครึ่งตะกร้าแล้วนะคะตอนนี้ นี่ค่ะ อือหือ เพื่อนๆก็ได้อยู่พอได้อยู่นะคะเนี่ยอืมนี่ค่ะ มันชันอ่ะมันก็ทำลำบากเหมือนกันบอกเลยว่าเขานี้มันชันมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็อยากจะเก็บให้มันแบบฟินๆถ่ายให้มันแบบฟินๆ <laughs> วันนี้กะ วันนี้กะ บ่ายๆนู่นน่ะจะจะลงกันว่านะ น้องตีบอกว่าจะลงประมาณ ก่อนบ่ายสามวันน่ะ ได้ลงก่อนบ่ายสามจริงๆก็ลงก่อนบ่ายสามนะติ นี่ค่ะ นี่ โอ้โห กว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เนาะตีเนาะเราเดินเหนื่อยกันแทบตายเนาะ อันเล็กอันน้อยเราก็เก็บไว้ก่อน แต่อันนี้กำลังกินเลยเนี่ย แต่ก็มีความสุขนะที่ได้ขึ้นมา ไม่อย่างนั้นมันงุดงิดงุดงิดเมื่อวานนี้เซฟขาทั้งวันเลยว่าเดี๋ยววันนี้ต้องไปทำงาน ก็นึกว่าวันนี้ไม่ได้ทำงานก็เลยขึ้นเขาโลด นี่ค่ะ โอ้ย ไม้ทิ่มหูทิ่มหาง นี่ค่ะ ยังไงป้าก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ได้ขึ้นเขาสูงกับป้า นี่เราเจอแล้วค่ะ เราเจออะไรเอ่ยนี่แข็งปึ๊กเลยตัดขาโลด นี่ค่ะจะตัดขาให้ดูนะคะ อ้าวมีดก็อยู่ข้างล่างซะละ ไม่ได้ซะละ นะคะเพื่อนๆข้างบนนะคะเดี๋ยวมันจะมีเป็นทางๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกัน นี่ค่ะ เจอแล้ว เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่นะคะเพื่อนๆดู ค่ะ ถึงไม่เยอะแต่ก็เล้าใจนะคะ โอ้ยขาเขาเล็กค่ะเพื่อนๆ ขาเขาเล็กไปหน่อยหนึ่ง อืม อ่า Yes นี่ค่ะ กี่โมงแล้วเนี่ยตาย เจอแล้วค่ะโน่น เป็นแถวเป็นแนวเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเราก็เก็บไปเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย แกะออกมาดอกมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แกะออกจากหญ้ามอสเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางน้ำไหลอะค่ะ เป็นทางน้ำไหลแล้วก็เห็ดมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอ้ย มัน ต้องเข้าใจนิดนึงนะว่ามันชันจริงๆค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้ววันนี้ป้าใส่ไอ้รองเท้าบูทไง โอ้ยเดินจะหงายหน้าหงายหลัง รองเท้าบูทแบบ เขาบอกว่าใส่ดีใส่ดีป้าก็ใส่มา โอ้เขาใส่กันชินอะเนาะป้ามันใส่ไม่ชินอะ แล้วรองเท้ามันใหญ่กว่าเท้าน่ะมันก็ปุดแปดปอดแปด เดินอะ เจอเห็ดปีกนกอันมาเริ่มเทิมเลยค่ะ ต้องเก็บไปให้น้องตีน้องตีอยากได้ไปให้น้องพร ถ้าเราไม่เก็บเดี๋ยวเขาจะต้องเสียแล้วล่ะ เพราะว่าเราจะได้มาอีกเมื่อไหร่ยังไม่รู้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บปีกนกกันฟินๆเลย เก็บเห็ดเหลือง แหมเสียงดังอึบเลยสาวๆ <laughs> สาวๆเสียงดังอึบเลย มานี่นี่มาเลยมาเก็บเลยลูกมา
จำได้ป่ะ
เก็บสิมาเก็บสิ เราจะทำคลิปงามๆปะทำคลิปเลียวปะ ปีกนกปีกนกจ้ามันสั้น
ไหน
นี่ไง สวยอย่างสวยเลยกำลังอลามเลย อุ้ยเด้อ ดังดังอุ้ยเด้อ
กรอบเนาะ ใส่ตะกร้าใส่เป้ลงไปดีกว่า
เราต้องไปหั่นอยู่ดีแหละอันนั้นนะหกปีกนกอ่ะมันต้องมันต้องหั่นแล้วตากนั้นถึงจะดีนะ
ใส่เป้ก่อน
นี่ค่ะเพื่อนๆ มุดค่ะ มุดนะคะมุดต้องมุดค่ะถึงจะได้เห็ด งานนี้อู้จะได้ตะกร้าหนึ่งแล้ว ตะกร้าหนึ่งได้สักครึ่งกิโลได้ป่ะตี
ไม่รู้ งานนี้ไม่รู้ค่ะ
<laughs> เห็ดมันตัวดอกเล็กกันเนาะเบาด้วย
ใหญ่เกิน
<laughs>
เก้าโมงเองป่ะ
เดี๋ยวพอลงไปรู้หน้าว่าอ้าวเธอลงมาลงมาเร็วกันจัง เห็นเตรียมภาชนะกันอย่างดี
โอ้สิบโมงเขาบอกให้เจ้าลงสิบโมงใช่ไหม
เออ ไม่ให้ค่อยมาพักมั้งเลยเหรอ เขาบอกให้ค่อยนั่งรถเมล์ไป นั่งรถเมล์เที่ยวเที่ยงอ่ะ
โอ้หน้ากันว่า
นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ โอ้ยสวยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยนี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราเก็บกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เก็บกันเลยค่ะ โอ้โห อยากจะตั้งกล้องแล้วเก็บเลย ค่ะ สองมือเลยนะคะ ดีไหมเอ่ย อยากให้เขาออกมาทั้งโคนนะคะ เอออึ๊บนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆได้มาทั้งกอค่ะ เล็กเอาไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ ยังเล็กๆอีกเยอะค่ะ เรายังเก็บได้เยอะนะคะ เราต้องการ นี่ค่ะ ตอนทั้งรากทั้งโคน <laughs> นี่ค่ะ โอ้ วันนี้ถุงมงถุงมือไม่ใส่กันเลยนะคะ อันนี้มันเขาเล็กๆอยู่มากๆนะคะเราก็อย่าไปเอาเขา เดี๋ยวเราจะได้มาเก็บเที่ยวหน้านะคะ นี่ค่ะ โอ้โหสวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ หัวจะทิ่มขามชัน <laughs> เดี๋ยวนะคะ จัดผ้าใหม่ นี่ค่ะ พอดีเรามาเก็บกันรอบรอบมืดแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ก็กี่โมงเข้าไปละ ยังมาเก็บเห็ดกันอยู่ เนี่ยดอกเล็กๆเดี๋ยวเราก็เก็บเขาไว้ก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆ yes สองมือสองไม้อันนี้เล็กๆกันเราเก็บไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย ไม่อยากให้เขาแตกเลย อยากให้เขาสวยแล้วก็สมบูรณ์ เผื่อเราขายได้เราจะได้ราคาดีๆนะคะ เราเก็บให้เขาสวยๆ นี่ค่ะ สวยค่ะ โอ้โหเขากำลังขึ้นเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก่อน เก็บสิคะ อืม นี่ไว้ก่อนนะคะโอ้โหขึ้นเป็นปุ้มเลยค่ะเพื่อนๆ